สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ วันนี้จะเอาเคสนะครับ สองยี่ห้อนะครับ มาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า ลักษณะเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ เคสตัวนี้นะครับใส่สำหรับ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ นะครับ ผมหลักๆนะครับจะใช้เคสอยู่สองยี่ห้อนะครับ ก็คือ ยี่ห้อนี้นะครับ กับ ยี่ห้อนี้นะครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ถามว่าทำไมถึงใช้สองยี่ห้อนี้ ผม มองดูว่า อ่าหนึ่งนะครับ เรื่องความคงทนนะครับ จับกระชับมือนะครับ แล้วก็การปกป้องโทรศัพท์ของเรานะครับ ผมไม่เคยใส่เคสแฟชั่นนะ ไม่ใช่ของเขาไม่ดีนะ แต่ผมมองว่าถ้าพลาดพลั้งโทรศัพท์หลุดมือไปเนี่ย เคสกันกระแทกพวกนี้ สามารถที่จะดูแลปกป้องโทรศัพท์ของผมได้ ไม่ให้หน้าจอแตกหรือว่า มีรอยถลอกอะไรยังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อ่ะผมเปิดให้ดู ทั้งสองตัวเนี่ย ผมซื้อมายังไม่ได้ใช้เนาะ ก็คือจริงๆเนี่ย ตัว โมนาดเนี่ย ผมอยากได้สีแดง แต่ตอนนั้นเนี่ยมันหมด ตอนที่ซื้อโทรศัพท์ใหม่ๆนะ ก็เลยซื้อ ตัวสีดำลายหลังเคปล่ามาก็ใช้อยู่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เนี่ยครับ เป็นสีแดง ซื้อพร้อมกับตัวนี้ ตัวนี้เป็นสีรุ้ง ตัวนี้เป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปรียบเทียบสองตัวนี้เนาะให้ดูแล้วกัน เพราะใช้งานทั้งสองตัว ไอ้สองตัวนี้ยังไม่เคยใช้งานเลยนะครับ มาดูกล่องกันก่อน อ่ะ นี่กล่องของเขานะ อืม อันที่สองกล่องเขา อ่ะ ดูกล่องกันไปแล้ว คราวนี้มาดู รูปแบบกันบ้าง เห็นไหมครับ รูปแบบกันบ้าง คือในความคิดผมนะ เราจะไม่พูดถึงเรื่องราคากันนะครับ ตัวนี้เนี่ย ผมว่า จับกระชับมือนะครับ แล้วเวลาใส่โทรศัพท์เข้าไปเนี่ย ในความรู้สึกผม ผมมองว่ามันดูแข็งแรงกว่า นะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ย นะครับ ก็จับกระชับมือเหมือนกันนะครับดูเล็กกว่าบางกว่านะครับ สำหรับคนที่ใส่เคสตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับใส่ในกระเป๋ากางเกงยีนนะครับ มันจะดีกว่านะครับส่วนตัวนี้จะดูเทอะทะหน่อยนะครับ วันนี้ใส่ พลาสมานะครับ ตัวนี้เนี่ย ในความรู้สึกของผมนะตัวเนี่ยครับ ตัวแผ่นหลังที่เป็นอะคริลิกเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเขาใช้วัสดุอะไรนะแต่ผมมองแล้วมันเหมือนอะคริลิก อะคริลิกตัวนี้เนี่ยจะมีรอยถลอกได้ง่ายพอใช้นานๆไปเนี่ยจะหมองนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ย ไม่มีปัญหาอะไรเลยเพราะว่าเป็นสีดำดูแลรักษาง่าย ตัวเคปล่าข้างหลังนี้ก็ ก็ทนทานนะครับ ตามสไตล์ของเขาเลยเนาะอึดถึกทนนะครับ ถามว่าสองยี่ห้อนี้นะครับ เลือกใช้ตัวไหน ดีกว่ากันผมตอบไม่ได้นะเพราะว่าไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน ถ้าผม ไปในเมืองก็จะใช้ตัวนี้นะครับเพราะเรา ใส่เหน็บกระเป๋ากางเกงอะไรมันง่ายนะครับล้วงเข้าล้วงออกก็ง่ายกว่านะครับ ถ้า อยู่ในสวนที่แบบทำงานจริงๆก็ตัวนี้ เพราะในความรู้สึกผมนะเวลาตกโทรศัพท์ตกเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าตัวนี้เสียงที่ลงกับพื้นเนี่ยเหมือนจะซับแรงกระแทก ได้ดีกว่าตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือที่ที่ที่รู้ๆกัน ยี่ห้อนี้เนี่ย ของเรียกว่าก๊อป ของเลียนแบบ เยอะมาก นะครับ เราจะมาพูดถึงวิธีดูแล้วกัน นะครับว่า ดูยังไงว่าอันไหนของแท้อันไหนของเทียมก๊อปเกรด เอ อะไรยังไงแบบไหนนะครับ วิธีง่ายๆเลยครับสำหรับคนที่ไม่เคยใช้ยี่ห้อนี้รุ่นนี้นะครับอยากรู้ว่าแท้เทียมต่างกันยังไง ในความคิดผมนะ คุณลองซื้อของแท้ดูสักอัน พอคุณได้สัมผัสของแท้สัมผัสเนื้องานเขา คุณจะรู้เลยว่า ของเทียบ มันเป็นยังไง นะครับของเทียบเป็นยังไงคือเราจะรู้เลยทันทีที่เราสัมผัสเนื้องานเนี่ยจับปุ๊บเนี่ย ดูลายเคปล่าดูอะไรเนี่ย ดูข้างในเนี่ยเราจะรู้เลยว่าอ๋อนี่มันคือของแท้ นี่มันคือของเทียมเราจะรู้เลยนะครับ คือผมไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าต้องดูเหลี่ยมตรงนั้นเหลี่ยมตรงนี้ดูลายตรงนั้นดูตรงนี้ดูปั๊มยี่ห้อดูปั๊มนูนดูอะไรก็แล้วแต่ มันดูยากครับ คือคุณซื้อของแท้เลยหนึ่งอันนะครับไม่ว่าจะเป็น โมนาดหรือเป็นพลาสมานะครับคุณซื้อของแท้เลย แล้วสิ่งที่คุณจะได้ ก็คือคุณรู้แล้วว่าเนื้อสัมผัสเวลาเราจับเนี่ยของแท้เป็นยังไง คราวนี้เนี่ย คุณจะรู้เลยว่าอ๋อต่อให้ของก๊อปเกรด A ราคา สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย ก๊อปเกรด A งาน mirror วัสดุที่เขานำมาใช้ทำเคสเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับของแท้ ไม่ต้องดูอะไรมากครับไม่ต้องดูโลโก้จับเนี่ยครับเราจะรู้เลยว่า เนื้อสัมผัสเนี่ยครับว่าอันไหนแท้อันไหนเทียมนะครับ โลโก้โลโก้เนี่ยไม่ต้องไปสนใจครับ จับปุ๊บรู้เลยว่าอันไหนแท้ไหนเทียมนี่คือในความรู้สึกของผมนะ ไม่ใช่ว่าของแท้ จะสู้ของเทียมไม่ได้หรือของเทียมจะสู้ของแท้ไม่ได้ คือคุณก็ต้องเข้าใจว่า อันนี้เนี่ยอ่ะราคารู้ๆกันอยู่เนาะสำหรับคนใช้เคสตัวนี้ สุดท้ายนะครับ จะเปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่าง UAG สีดำหลังเคปล่านะครับกับ UAG สีแดง หลังหนังนะครับ ให้ดูเนาะว่า ใครชอบแบบไหนอะไรยังไงก็ซื้อรุ่นนี้สำหรับ Note ยี่สิบเนี่ยครับรู้สึกว่าจะมีสาม สามแบบนะก็คือ ดำ แล้วก็ตรงนี้เป็นหนัง นะครับแล้วก็แดงตรงนี้เป็นหนัง นะครับ ผม ไม่ชอบ สีดำ แล้วก็เป็นหนังก็เลยเลือกสีดำเคปล่าดูสวยดูสปอร์ตกว่า จริงๆคือชอบสีแดงนั่นแหละแต่เพิ่นสีแดงมันตอนที่ซื้อเนี่ยโทรศัพท์ไม่มีหมดเพิ่งได้มา ก็เป็นเนี่ยครับแดง หลัง หนังนะครับ ด้านในก็เนี่ยครับประมาณนี้ ซื้อเคสพวกนี้นะครับต้องซื้อจากช็อปนะครับที่มีใบรับประกันนะอ่านี่บอกตรงๆเลย อย่าไปซื้อจากร้านกะโหลกกะลาบางทีเราไม่เคยใช้นะ สัมผัสมันเราดูออกอะว่าเออมันแท้หรือมันเทียมอะไรอย่างเงี้ยนะ สำหรับตัวนี้นะครับก็จะเปรียบเทียบให้ดูเนาะ ระหว่างแดงทั้งอันกับลายลุ้งแล้วกันเรียกลายลุ้งแล้วกันเนาะสีลุ้งลุ้งหลายๆสีหน่อยในอันเดียวกัน เนี่ยครับ เห็นไหมครับลายลุ้งเนี่ย ตัว ตัวอะคริลิกจะใสปิ้งเลยเพราะมันยังไม่เคยใช้งานนะครับส่วนสีแดงนี่ก็มีถลอกรอยถลอกตามอายุการใช้งานนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิป ใช้คำว่าเอาเคสโทรศัพท์ของ Note ยี่สิบ นะครับเคสกระแทก มาให้เพื่อนๆดูกันจะได้เป็นแนวทางในการตัดสินใจว่า จะซื้อยี่ห้อนี้หรือยี่ห้อนี้ดีนะครับ สำหรับผมก็ ดีทุกยี่ห้อครับขึ้นอยู่กับสีลาย คุณลักษณะของแต่ละยี่ห้อนะครับแล้วก็ เงินณปัจจุบันตอนที่จะซื้อเคสด้วยนะครับอันนี้พูดกันตรงๆ ก็ถ้าคิดว่าคลิปมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมจะได้ ทำคลิปอะไรที่ มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ไม่มีสาระและมีสาระให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ